สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นใกล้ๆตัวเรานี่เองครับ ผมมีเพื่อนรุ่นพี่อยู่คนหนึ่ง ชื่อลุงสมชาย ปีนี้อายุ10กว่าแล้วครับ ลำบากมาค่อนชีวิต ประหยัดออดออม ทำทุกอย่างเพื่อส่งเสียลูกๆจนเติบใหญ่ พอไม่กี่ปีมานี้ ลูกๆต่างก็กตัญญู ดูแลท่านเป็นอย่างดี ชีวิตความเป็นอยู่ก็สุขสบายขึ้น ในใจของลุงสมชายก็มีความปรารถนาอยู่เพียงอย่างเดียว คือการได้กินของอร่อยๆที่ในอดีตไม่เคยกิน ให้หนำใจ ลุงสมชายชอบทานเนื้อหมูมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะพวกเมนูพะโล้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวหมู ลิ้นหมู หรือเครื่องใน สมัยก่อนจะได้กินก็ต่อเมื่อมีเทศกาลอย่างตรุษจีนหรือสงกรานต์ แต่เดี๋ยวนี้แกแทบจะซื้อกลับบ้านทุกวัน แกมักจะพูดเสมอว่านี่แหละชีวิต แต่ใครจะไปคาดคิดว่าชีวิตที่ได้กินของอร่อยทุกวันแบบนี้ เพิ่งจะผ่านไปได้แค่ครึ่งปีกว่าๆ ตัวลุงสมชายอ้วนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็จริง แต่เรี่ยวแรงกลับน้อยลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายปวดท้องหนักทนไม่ไหว ต้องไปโรงพยาบาล พอผลตรวจออกมา เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ มะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะสุดท้าย คุณหมอมองดูผลตรวจและพูดว่า โรคของคุณลุงเนี่ย มันเกิดจากการกินนี่แหละครับ ลุงสมชายนอนอยู่บนเตียงคนไข้ คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ตก เนื้อหมู เรากินกันมาเป็นพันๆปี ทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นของอันตรายที่ฆ่าชีวิตคนได้ล่ะ หรือว่าวัฒนธรรมการกินที่บรรพบุรุษเราส่งต่อกันมา มันผิดทั้งหมดเลยเหรอ คำถามนี้ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ลุงสมชายที่สงสัย แต่ยังเป็นคำถามในใจของเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยอีกหลายๆคน ในวิดีโอนี้ เราจะมาทำความเข้าใจกันว่า ส่วนไหนของหมูบ้าง 6 ส่วนที่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งสะสมสารพิษ ซึ่งถ้าหากกินผิดเข้าไป อันตรายนั้นไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับคำว่าพิษที่ผมพูดถึง ไม่ได้หมายความว่ากินเข้าไปคำเดียว แล้วจะเสียชีวิตเหมือนยาพิษนะครับ แต่มันคือพิษภัยและความเสี่ยงต่อสุขภาพที่สะสมในร่างกายระยะยาว ไม่ต่างอะไรกับการถูกพิษแบบเรื้อรังเลย ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ใส่ใจสุขภาพของตัวเอง โปรดช่วยกดปุ่มติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ หากคุณรู้สึกอินไปกับเรื่องราวนี้ ช่วยพิมพ์เลข1ในช่องคอมเมนต์ และหากคุณกำลังเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บที่คล้ายคลึงกัน สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้เลย ผมจะพยายามตอบคำถามของคุณให้ดีที่สุดครับ พอพูดถึงเนื้อหมู ตั้งแต่เหนือจรดใต้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวขาหมู คอหมูย่าง หรือหมูกรอบ จะมีเมนูเด็ดจานไหนที่ขาดมันไปได้บ้างล่ะครับ แต่ทำไมพักหลังๆ ถึงมีแต่ข่าวเสียๆ หายๆเกี่ยวกับเนื้อหมูออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งองค์การอนามัยโลก WHO ยังเคยออกรายงานอย่างเป็นทางการ จัดให้เนื้อแดงอย่างเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อแกะ เป็นสารก่อมะเร็งกลุ่ม 2R นี่มันหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่ามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เพียงพอจะบ่งชี้ได้ว่า สิ่งเหล่านี้มีความเป็นไปได้สูง ที่จะก่อมะเร็งในมนุษย์ เรื่องนี้ทำเอาหลายคนใจคอไม่ดี เริ่มหวาดระแวงการกินหมูไปเลย หรือว่าต่อไปนี้เราจะต้องหันไปกินมังสวิรัติกันหมดเลยเหรอครับ อย่าเพิ่งตกใจไปครับ เรามาทำความเข้าใจประเด็นที่สำคัญที่สุดกันก่อน เนื้อหมูโดนองค์กรระดับโลกเตือนภัยด้วยเหตุผลอะไรกันแน่ หรือว่าเนื้อหมูนั้นเป็นยาพิษในตัวเอง ไม่ใช่เลยครับ ตรงนี้ผมต้องขอความเป็นธรรมให้กับหมูก่อน ความผิดไม่ได้อยู่ที่ตัวหมู แต่อยู่ที่พวกเราหลายๆ คน ที่กิน ผิดวิธี กิน ผิดส่วน แถมยังกินมากเกินไปอีกด้วย นักวิทยาศาสตร์พบว่า ความเสี่ยงในการก่อมะเร็งของเนื้อแดงมาจาก 3. ปัจจัยหลักๆ คุณไม่จำเป็นต้องจำชื่อทางเคมีที่ซับซ้อน ผมจะอธิบายเป็นภาษาบ้านๆให้ฟังนะครับ 1. คือเมื่อเนื้อแดงถูกย่อยในกระเพาะของเรา มันจะสร้างสารประกอบที่ไม่ดีบางอย่างขึ้นมา ซึ่งสารนี้จะเข้าไปทำร้ายเซลล์ลำไส้ของเรา เมื่อเวลาผ่านไปนานๆ ก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดมะเร็งได้ 2. คือพวกผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์แปรรูปที่เราชอบกินกัน อย่างไส้กรอก กุนเชียง หมูแผ่น ซึ่งมักจะใส่สารไนไตรท์เพื่อถนอมอาหารและทำให้สีสวยงาม สารตัวนี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นสารก่อมะเร็งตัวร้ายได้ครับ 3 ก็คือเมนูโปรดของพวกเราอย่างหมูกระทะ สเต็ก หรือคอหมูย่าง การปรุงเนื้อหมูด้วยความร้อนสูง จนเนื้อเกรียมจะทำให้เกิดสารพิษขึ้นมา ซึ่งสารเหล่านี้ก็เป็นสารก่อมะเร็งระดับหนึ่งเลย ทีเดียว เห็นไหมครับว่าปัญหาอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่การแปรรูป ความร้อนสูง และการบริโภคที่มากเกินไป ตัวเนื้อหมูเองมีสารอาหารที่มีประโยชน์ แต่เรากลับใช้วิธีที่ผิดๆ เปลี่ยนมันให้กลายเป็นนาตกรอนเงียบที่ทำลายสุขภาพ และที่น่ากลัวไปกว่านั้น คือหลายคนยังชอบกินส่วนที่อันตรายที่สุดของหมูอีกด้วย นั่นก็เท่ากับว่าเรากำลังส่งสารพิษเข้าสู่ร่างกายตัวเองโดยตรงเลยครับ ต่อไปนี้ผมจะเปิดเผย 6 ส่วนที่อันตรายที่สุดของหมู ที่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งสะสมสารพิษ โดยเฉพาะอันดับหนึ่งนั้น ทางการถึงกับสั่งห้ามแล้ว แต่ก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้าไร้จรรยาบรรณแอบลักลอบนำมาขายอยู่ อันดับ 6 หนังหมู พอพูดถึงหนังหมู สาวๆ ที่รักสวยรักงามหลายคนคงตาโต หนังหมูมันวาวบนข้าวขาหมู หรือแคบหมูติดมันที่กรอบอร่อย ล้วนถูกโฆษณาว่าเป็นไฮยาลูรอนกินได้ เป็นคอลลาเจนจากธรรมชาติ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านก็บอกว่ากินหนังบำรุงผิวพรรณจะได้เต่งตึง แต่วันนี้ผมต้องขอพูดความจริงที่อาจจะทำร้ายจิตใจหน่อยนะครับว่า มันเป็นเรื่องโกหกที่สวยหรูทั้งเพ ทำไมล่ะ ลองคิดตามนะครับ คอลลาเจนในหนังหมูที่เรากินเข้าไป ก็เหมือนกับบ้านที่สร้างจากตัวต่อเลโก้ พอเข้าไปในกระเพาะและลำไส้ของเรา มันจะถูกน้ำย่อยสลายกลายเป็นตัวต่อชิ้นเล็กๆ ที่เรียกว่ากรดอะมิโน จากนั้นร่างกายของเราก็จะนำตัวต่อเหล่านี้ไปสร้างเป็นบ้านหลังใหม่ ในส่วนที่ต้องการ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ร่างกายจะยก บ้านหนังหมู ทั้งหลังไปแปะบนหน้าของคุณได้โดยตรง ดังนั้นการหวังจะกินหนังหมูเพื่อบำรุงผิวพรรณนั้น แทบจะไม่ได้ผลเลยครับ บำรุงผิวเป็นเรื่องหลอก แต่ทำร้ายร่างกายสิของจริง ใต้หนังหมูคืออะไรครับ คือชั้นไขมันหนาๆ หนังหมูมีปริมาณไขมันสูงมาก ทุกคำที่คุณเคี้ยวอย่างเพลิดเพลินนั้น แฝงไปด้วยไขมันอิ่มตัวและคอเลสเตอรอลมหาศาล ซึ่งการกินของพวกนี้มากๆ ไม่เพียงแต่จะทำให้รอบเอวคุณขยาย น้ำหนักพุ่ง แต่ยังเพิ่มภาระให้ตับต้องทำงานหนัก และอาจไปอุดตันหลอดเลือดของคุณได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ อย่าเสียเงินซื้อไขมันเปล่าๆเลยครับ อันดับ 5 ปอดหมู หรือที่เรียกว่า เฟ พูดถึงอาหารเสริมความงามไปแล้ว เรามาดูซุปบำรุงปอดกันบ้าง มันช่วยบำรุงปอดได้จริงหรือ ปอดหมู หรือที่บางคนเรียกว่า เฟนิยมนำมาทำต้มเลือดหมู หรือต้มจืด โดยเชื่อกันว่าสามารถล้างปอด หรือบำรุงปอดได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อผิดๆแบบ กินอะไรบำรุงอย่างนั้นครับ เพื่อนๆครับ ลองใช้เหตุผลคิดดูนะครับ ปอดมีหน้าที่ทำอะไร มันคืออวัยวะสำหรับหายใจ สภาพแวดล้อมที่หมูเติบโต โดยเฉพาะในฟาร์มที่เลี้ยงกันอย่างแออัด คุณภาพอากาศจะดีแค่ไหนกันเชียว หมูหายใจทุกวัน มันจะสูดเอาทั้งฝุ่นละออง อนุภาคโลหะหนัก แบคทีเรีย และไวรัสในอากาศเข้าไปในปอดของมันทั้งหมด ปอดหมูก็ไม่ต่างอะไรกับไส้กรองของเครื่องดูดฝุ่นที่มีชีวิต มันดักจับสิ่งสกปรกทุกอย่างจากสิ่งแวดล้อมเอาไว้ข้างใน และด้วยโครงสร้างของถุงลมในปอดที่ซับซ้อน และมีจำนวนมหาศาล สิ่งสกปรกที่เกาะอยู่ลึกๆข้างในนั้น ต่อให้คุณจะลวกด้วยน้ำร้อน หรือขยำด้วยแป้งมัน ก็ไม่มีทางล้างออกได้หมดจด งานวิจัยทางการแพทย์พบว่า ปริมาณโลหะหนักแคดเมียม ในปอดหมู มักจะสูงกว่าส่วนอื่นๆของหมูหลายเท่าตัว หากสะสมในร่างกายระยะยาว ผลที่ตามมาน่ากลัว เกินกว่าจะคาดคิดครับ คุณคิดว่ากำลังซดซุปบำรุงปอด แต่จริงๆ แล้วอาจกำลังซดซุปโลหะหนักเข้มข้น อยู่ก็ได้ ซุปถ้วยนี้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเถอะครับ อันดับ 4 ลิ้นหมู ลิ้นหมูพะโล้มันวาวในร้านข้าวต้ม หรือที่หั่นเป็นชิ้นบางๆ ทานเป็นกับแกล้ม มีเนื้อสัมผัสที่กรุบกรอบ เป็นของโปรดของใครหลายคน แต่เบื้องหลังความอร่อยนี้ก็แฝงไปด้วยความเสี่ยงไม่น้อยเลยครับ ลิ้นของหมูคลุกคลีอยู่ในรางอาหารตลอดทั้งวัน สัมผัสกับเศษอาหารต่างๆ ทำให้ที่นี่กลายเป็นสวรรค์ของเหล่าพยาธิและเชื้อโรคที่พบบ่อยที่สุดก็คือ พยาธิตัวตืด และพยาธิทริคิเนลา ไข่ของพยาธิเหล่านี้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ถ้าหากลิ้นหมูไม่ผ่านการปรุงสุกด้วยความร้อนสูงอย่างทั่วถึง คนที่กินเข้าไปก็อาจติดเชื้อได้ แน่นอนว่าหากคุณซื้อลิ้นหมูจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ผ่านการตรวจสอบ และนำมาปรุงที่บ้านด้วยการต้มในน้ำเดือด 100 องศาเซลเซียส เป็นเวลานานพอสมควร เช่นครึ่งชั่วโมงขึ้นไป ความเสี่ยงจากพยาธิก็จะหมดไปครับ ที่เรากลัวคือลิ้นหมูที่มาจากแหล่งที่ไม่ชัดเจน และปรุงไม่สุกดี และที่น่ากังวลยิ่งกว่า คือพ่อค้าแม่ค้าบางรายที่ไร้ความรับผิดชอบ เพื่อให้ลิ้นหมูดูน่ากิน และเก็บได้นานขึ้น อาจใช้สารกันบูด และสารไนไตรในปริมาณที่มากเกินไปในการแช่ สารปรุงแต่งเหล่านี้ เมื่อกินเข้าไปสะสมในร่างกาย ก็จะเป็นภาระหนักต่อตับและไตของเราครับ อันดับ 3 สมองหมู สมองหมูของโปรดของใครหลายคน เวลาไปกินจิ้มจุ่มหรือหม้อไฟ ด้วยเนื้อสัมผัสที่นุ่มละมุนลิ้น ถูกยกย่องให้เป็นอาหารชั้นเลิศ ความเชื่อดั้งเดิมก็ยังบอกอีกว่า กินสมองบำรุงสมอง แต่ผมขอบอกเลยว่า นี่คืออาหารที่ผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะ สามสูง ความดันสูง ไขมันสูง น้ำตาลสูง ไม่ควรแตะต้องมากที่สุด ไม่มีข้อยกเว้น เรามาดูตัวเลขที่น่าตกใจกันครับ สมองหมูทุกๆ 100 กรัม ย้ำว่าแค่ 100 กรัมจบมาน มีปริมาณคอเลสเตอรอลสูงถึง 3,100 มิลลิกรัม 3,100 มิลลิกรัมมันเยอะขนาดไหน คนปกติอย่างเรา ปริมาณคอเลสเตอรอลที่แนะนำต่อวัน ไม่ควรเกิน 300 มิลลิกรัมครับ เท่ากับว่าคุณกินสมองหมูหนึ่งที่ ก็เหมือนกับกินคอเลสเตอรอลโควต้าของ 10 วันเข้าไปรวดเดียว นี่มันคือหายนะสำหรับระบบหัวใจและหลอดเลือดของคุณชัดๆ ไม่เพียงเท่านั้น สมองหมูยังเป็นราชาแห่งพิวรีน พิวรีนอีกด้วย ปริมาณพิวรีนที่สูงมากสำหรับเพื่อนๆที่มีประวัติเป็นโรคเกาต์ เกาต์ การกินสมองหมูก็เหมือนกับการจุดชนวนระเบิดนิวเคลียร์ให้โรคเกาต์กำเริบเลยทีเดียว ดังนั้นเลิกเชื่อเรื่องกินสมองบำรุงสมองได้แล้วครับ สมองหมูไม่ได้ช่วยบำรุงสมองของคุณหรอก มันจะไปอุดตันหลอดเลือด และทำร้ายข้อต่อของคุณมากกว่า อันดับ 2 ไตหมู เสี่ยงจี๊ กินไตบำรุงไต ความเชื่อนี้ฝังรากลึกในสังคมเรามาก โดยเฉพาะคุณผู้ชายหลายคน พอรู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลีย ก็อยากจะจัดผัดเสี่ยงจี๊สักจาน แต่แนวคิดกินอะไรบำรุงอย่างนั้น เมื่อนำมาใช้กับไตหมู ถือว่าผิดมหันต์ และอาจนำไปสู่ความเสี่ยงที่จะเกิดพิษเฉียบพลันได้เลย ปัญหามันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่อวัยวะเล็กๆ ที่ติดอยู่กับไตหมูอย่างใกล้ชิด นั่นคือต่อมหมวกไต ต่อมหมวกไตนี้เป็นอวัยวะที่ผลิตฮอร์โมน ซึ่งมีฮอร์โมนอะดรีนาลีนอยู่เป็นจำนวนมาก หากเราจัดการกับไตหมู โดยไม่ได้ตัดต่อมนี้ออกให้หมดจด เมื่อคนกินเข้าไป อาจทำให้ความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือถึงขั้นเกิดภาวะพิษเฉียบพลันได้ นอกจากนี้ไตยังเป็นอวัยวะขับถ่ายของเสียของหมู สารเคมีจากยาและโลหะหนักบางชนิดก็อาจตกค้างอยู่ที่นี่ได้ ดังนั้นถึงแม้จะตัดต่อมหมวกไตออกไปแล้ว ก็ยังแนะนำให้ทานแต่น้อยจะดีกว่า นี่ไม่ใช่การบำรุงไตเลยครับ แต่มันคือการทำร้ายหัวใจและหลอดเลือด ชัดๆ เอาล่ะครับ 5 อันดับแรกก็ทำเอาใจหายใจคว่ำกันแล้ว แต่ตัวร้ายที่แท้จริงยังรออยู่ข้างหน้าครับ อันดับ 1. คอหมู ส่วนที่เป็นเศษเนื้อติดมันและต่อมต่างๆ ถูกต้องครับ ส่วนที่อันตรายที่สุด และไม่ควรกินที่สุดของหมู ก็คือคอหมู หรือที่เรียกกันว่า เนื้อแก้ม หรือเศษเนื้อคอทำไมมันถึงได้อันดับหนึ่ง เพราะมันไม่ใช่แค่สกปรก แต่มันคือสถานีขนถ่ายขยะที่รวบรวมสารพิษทุกชนิดเอาไว้ และที่สำคัญคือ ทางการของเราได้มีคำสั่งห้ามจำหน่ายเนื้อคอหมูที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบ และจัดการอย่างเข้มงวดแล้ว บริเวณคอของหมู เต็มไปด้วย ต่อมน้ำเหลือง และต่อมไทรอยด์จำนวนมาก ระบบน้ำเหลืองคือระบบภูมิคุ้มกัน และกำจัดพิษของสัตว์ เชื้อไวรัส และแบคทีเรียทั่วร่างกายของหมู จะถูกส่งมารวมกันที่ต่อมน้ำเหลือง ดังนั้นต่อมน้ำเหลืองที่คอหมูก็คือ ถังขยะเชื้อโรคดีๆ นี่เอง และที่น่ากลัวกว่าคือต่อมไทรอยด์หากคนเรากินเข้าไปโดยไม่ตั้งใจ จะทำให้ร่างกายได้รับฮอร์โมนไทรอยด์มากเกินไป ส่งผลให้ระบบต่อมไร้ท่อทำงานผิดปกติอย่างรุนแรง พวกเมนู หัวหมูพะโล้หรือเครื่องในต่างๆ ที่ลุงสมชายชอบกิน ก็มักจะมีเนื้อส่วนที่อันตรายที่สุดนี้ปะปนอยู่ได้ง่าย เนื่องจากความเสี่ยงสูงมาก ประเทศไทยจึงมีกฎหมายกำหนดว่า ต่อมไทรอยด์ต่อมหมวกไต และต่อมน้ำเหลืองที่ผิดปกติของหมู จะต้องถูกตัดแต่งและทิ้ง เท่านั้น ดังนั้น เนื้อหมูที่คุณซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเขียงหมูที่ได้มาตรฐาน โดยหลักการแล้วจะปลอดภัยครับ แต่ที่น่ากลัวคือพ่อค้าแม่ค้าหรือร้านอาหารเล็กๆ บางแห่งที่ไร้จรรยาบรรณเพื่อลดต้นทุน อาจไปรับซื้อเศษเนื้อคอราคาถูกที่ยังไม่ได้ผ่านการสื่อลี่ มาทำเป็นหมูบดลูกชิ้น หรือไส้ต่างๆ ซึ่งคุณไม่มีทางรู้ได้เลย ผมขอเตือนเสียงดัง ๆ ตรงนี้เลยว่า หมูบดที่มาจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ หรือผลิตภัณฑ์จากเนื้อหมูที่ราคาถูกจนน่าสงสัย อย่าซื้อเด็ดขาด นั่นไม่ใช่เนื้อหมูครับ แต่มันคือระเบิดเชื้อโรคดีๆ นี่เอง ตอบข้อโต้แย้ง และไขความเชื่อผิดๆ พอพูดมาถึงตรงนี้ อาจมีบางท่านแย้งว่า อากฉันกินหัวหมูมาทั้งชีวิต ก็อายุยืนถึง 90 ปีนะ ใช่ครับ ความแตกต่างของแต่ละบุคคลมีอยู่จริง แต่สิ่งที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้คือ วิทยาศาสตร์ และความน่าจะเป็น มันก็เหมือนกับการสูบบุหรี่ ไม่ใช่ทุกคนที่สูบแล้วจะเป็นมะเร็งปอด แต่การสูบบุหรี่เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปอดของคุณอย่างมหาศาล เราไม่สามารถนำกรณีส่วนบุคคล มาเดิมพันกับสุขภาพของตัวเองและครอบครัวได้ครับ ช่วงนี้ในโลกออนไลน์ยังมีการแชร์ข้อมูลที่ว่า งานวิจัยล่าสุดของอเมริกาพบว่าคอลลาเจนในขาหมูสามารถต้านมะเร็งได้ พอข่าวนี้ออกมา ผู้ใหญ่หลายท่านก็หันไปกินขาหมูกันยกใหญ่ เหมือนเป็นยาอายุวัฒนะ เรื่องนี้จริงหรือเปล่า ผมไปตรวจสอบมาให้แล้วครับ งานวิจัยชิ้นนี้มีอยู่จริง แต่ถูกตีความผิดและขยายความเกินจริงอย่างมาก อย่างแรก นี่เป็นการทดลองในหนูทดลองครับ ได้ผลในหนู ไม่ได้แปลว่าจะได้ผลในคน อย่างที่สองและสำคัญที่สุด อย่างที่ผมได้อธิบายไปแล้วว่า คอลลาเจนในขาหมูที่เรากินเข้าไป จะถูกย่อยสลายกลายเป็นกรดอะมิโนพื้นฐาน มันไม่สามารถคงสภาพเดิมที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพเข้าไปต่อสู้กับเซลล์มะเร็งในร่างกายของคุณได้เลย ดังนั้น ความเชื่อเรื่องกินขาหมูต้านมะเร็ง เป็นการตีความทางวิทยาศาสตร์ที่ผิดพลาดอย่างสิ้นเชิงครับ การที่คุณไปกินขาหมูเยอะๆ เพื่อหวังผลต้านมะเร็งที่เลื่อนลอยนั้น ผลลัพธ์ที่ได้คือปริมาณไขมัน และคอเลสเตอรอลในขาหมูที่ไม่ได้น้อยเลย ผลต้านมะเร็งยังไม่เห็น แต่น้ำหนัก ความดัน และไขมันในเลือดของคุณจะพุ่งสูงขึ้นก่อน ซึ่งกลับไปเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ และหลอดเลือดเสียอีก แบบนี้มันไม่คุ้มกันเลยใช่ไหมครับ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณ อย่าหลงเชื่อข้อมูลออนไลน์ที่นำเสนอเพียงด้านเดียวแบบนี้อีกเลยครับ ผมรู้ว่าพอพูดถึงแต่ของที่กินไม่ได้ ทุกคนคงจะเริ่มกังวลใจกันแล้ว ไม่ต้องกลัวครับ ต่อไปนี้คือสิ่งที่ผมจะสอนคุณ ซึ่งเป็นเหมือนเกราะป้องกัน ที่จะทำให้คุณกินหมูได้อย่างสบายใจ 4 กฎทองของการกินหมูอย่างมีสุขภาพดี เรายังกินหมูได้ไหม แน่นอนครับ เนื้อหมูยังคงเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพดีธาตุเหล็ก และวิตามินบีที่ยอดเยี่ยม เพียงแค่เรารู้จัก วิธีที่ถูกต้อง เราก็สามารถมีความสุขกับการกินหมูได้อย่างปลอดภัย ต่อไปนี้คือ 4 กฎทองง่ายๆ ที่ผมจะแบ่งปัน รับรองว่าฟังแล้วเข้าใจ ทำตามได้ทันที กฎทองข้อที่ 1 ควบคุมปริมาณ คือกุญแจสำคัญ เราควรกินเท่าไหร่ถึงจะพอดี ตามคำแนะนำของกรมอนามัย ผู้ใหญ่ควรกินเนื้อสัตว์ รวมหมูไก่ และอื่นๆ ต่อวันในปริมาณรวมกัน 4075 กรัม 75 กรัมประมาณไหน ก็ประมาณเนื้อ 1 ชิ้น ขนาดเท่าฝ่ามือของคุณ ไม่รวมนิ้ว และหนาเท่ากันนั่นแหละครับ กินแค่นี้ต่อวันก็จะได้รับสารอาหารที่เพียงพอ โดยไม่สร้างภาระให้ร่างกายมากเกินไป กฎทองข้อที่ 2 ฉลาดเลือกส่วนที่จะกิน ในเมื่อเรารู้แล้วว่า ส่วนไหนคือพื้นที่เสี่ยง เราก็ควรหลีกเลี่ยงมัน เวลาซื้อเนื้อหมู ให้เลือกส่วนที่มีไขมันน้อยเป็นอันดับแรก เช่น สันในหมู ซึ่งเป็นส่วนที่นุ่มที่สุด และมีไขมันน้อยที่สุด หรือเนื้อสะโพกที่มีเนื้อแดงเยอะ เหมาะกับการปรุงอาหารหลากหลายประเภท จำไว้ว่า เนื้อติดมัน หมูสามชั้น และเครื่องในต่างๆ นานๆ กินทีเพื่อหายอยากได้ แต่อย่ากินทุกวันเด็ดขาดครับ กฎทองข้อที่ 3. วิธีการปรุงตัดสินสุขภาพ เนื้อหมูชิ้นเดียวกัน คุณนำไปนึ่ง กับนำไปทอด ผลลัพธ์ต่อร่างกายแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ผมขอแนะนำอย่างยิ่งให้ใช้วิธีปรุงอาหารที่ใช้ความร้อนต่ำ เช่น นึ่ง ต้ม ตุ๋น ลวก ซึ่งจะช่วยรักษาสารอาหารในเนื้อหมู และลดการเกิดสารก่อมะเร็งได้มากที่สุด ส่วนวิธีอย่าง ปิ้งย่าง ทอด ถึงจะอร่อย แต่เป็นวิธีที่ไม่ดีต่อสุขภาพที่สุด ควรลดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ กฎทองข้อที่ 4 จับคู่กับเพื่อนช่วยล้างพิษ เวลากินเนื้อสัตว์ ควรสร้างนิสัยการกินคู่กับผักในปริมาณมากๆเสมอ โดยเฉพาะผักที่มีใยอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระสูง เช่น บรอกโคลี หอมใหญ่ กระเทียม มะเขือเทศ เห็ด เป็นต้น ผักเหล่านี้เปรียบเสมือนภารโรงที่จะช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ขับของเสียและสารพิษที่เกิดจากการเผาผลาญเนื้อสัตว์ออกจากร่างกายให้เร็วที่สุด เคล็ดลับการเลือกซื้อหมูที่ตลาด เมื่อเรามีกฎ 4 ข้อแล้ว เราก็ต้องเรียนรู้วิธีเลือกหมูที่ปลอดภัยจากตลาดด้วย ดูสี เนื้อหมูที่สดใหม่ ส่วนเนื้อแดงควรมีสีชมพูอ่อน หรือแดงสด ส่วนไขมันต้องมีสีขาวเหมือนหิมะ ดมกลิ่น ลองดมดู เนื้อหมูที่สดจะมีกลิ่นคาวตามธรรมชาติเล็กน้อย แต่จะต้องไม่มีกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นเปรี้ยวเด็ดขาด กดดู ใช้นิ้วที่สะอาดกดลงบนเนื้อเบาๆ ถ้ารอยบุ๋มคืนตัวกลับมาอย่างรวดเร็ว แสดงว่าเนื้อมีความยืดหยุ่นและสดใหม่มาก ข้อควรระวังพิเศษ หากคุณเห็นเนื้อหมูในตลาดที่เนื้อแดงมีสีแดงสดผิดปกติ และชั้นไขมันใต้หนังบางอย่างไม่น่าเชื่อ คุณต้องระวังให้ดี เพราะอาจเป็นหมูที่ใช้สารเร่งเนื้อแดง หมูแบบนี้ อย่าซื้อเด็ดขาดครับ บทสรุป เอาล่ะครับ การแบ่งปันในวันนี้ก็ใกล้จะจบลงแล้ว จากโศกนาฏกรรมของลุงสมชาย สู่การเปิดโปง 6 ส่วนอันตรายของหมู และกฎการกินหมูอย่างมีสุขภาพดี ผมหวังว่าจะได้ส่งต่อแนวคิดที่สำคัญที่สุดไปถึงทุกคน ดังนั้นเพื่อนๆ ครับ โปรดจำไว้ สิ่งที่อันตรายไม่ใช่เนื้อหมู แต่คือความตะกละที่เกินพอดี คือการเลือกกินผิดส่วน และคือวิธีการปรุงอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ การเกิดมะเร็งเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน มันเป็นผลลัพธ์ของการทำงานร่วมกันระหว่างพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม วิถีชีวิต และอาหารการกิน การจะโทษว่าเป็นความผิดของเนื้อหมูทั้งหมดนั้นไม่ยุติธรรม แต่เราทุกคนก็ควรยอมรับความจริงว่า พฤติกรรมการกินที่ไม่ดีต่อสุขภาพ คือพลังสำคัญที่ผลักดันให้กำแพงสุขภาพของเราพังทลายลง เราต้องเป็นนักกินที่ฉลาด เป็นผู้ดูแลสุขภาพที่มีปัญญา รู้จักแยกแยะดีชั่ว รู้จักความพอดี และรู้จักความสมดุล ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้เราทิ้งความเชื่อเก่าๆ ที่ว่ากินอะไรบำรุงอย่างนั้นไป แล้วใช้องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาเป็นกรอบป้องกันความคิดของเรา กุมอำนาจในการเลือกอาหารไว้ในมือของตัวเองให้มั่นคง หวังว่าการแบ่งปันในวันนี้จะช่วยให้คุณและครอบครัว เปลี่ยนอาหารทุกคำที่กินเข้าไป ให้กลายเป็นรากฐานของสุขภาพที่ดี ไม่ใช่บ่อเกิดของโรคภัยไข้เจ็บ ตั้งแต่วันนี้เรามาเลือกกินอย่างชาญฉลาด เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และอายุที่ยืนยาวกันเถอะครับ ขอให้เพื่อนๆ ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย มีความสุข และสมหวังทุกประการครับ